ที่ได้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้
วันที่ สิบหกสิงหาคมพุทธศักราช
ตามที่กรม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายบัญชาสุขแก้ว อธิบดีกรมประมง เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการเรื่อง การเขียนผลงานเพื่อปรับระดับของข้าราชการ นักวิชาการประมง สังกัดสำนักงานประมงจังหวัดรุ่นที่สอง โดยมีนายสุชาติแสงจันทร์ ผู้ตรวจราชการกรม นายบัณฑิตกุลวณิช นางสาวณัตยาศรีจันทึก ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการประมง และผู้เข้ารับการอบรม เข้าร่วม ณ ห้องประชุมนิลจิตรลดา อาคารจรัลธาดากรรณสูต กรมประมง การฝึกอบรมครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักวิชาการประมง สังกัดสำนักงานประมงจังหวัด ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนในการปรับระดับ จำนวน สิบแปด ราย นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม ไปจัดทำผลงานเพื่อปรับระดับได้อย่างมีประสิทธิภาพ